สวัสดีค่ะ 79,000 บาทนะคะ รถสวยๆ สีสันรอบคันนี้เงางามวิ้งวับเลยนะคะ Honda Civic EK ค่ะ รถยนต์ปี 96 เครื่องดีเกียร์ smooth นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ ตัวรถสีเขียวค่ะ สีสวยๆ ภายในสะอาดนะคะ กระจังหน้า Type R ค่ะ ปลายท่อเสียงดีนะคะ คันนี้มีดิสเบรก4ล้อด้วยค่ะทุกท่าน ล้อแม็ก TE73 ขอบสวยนะคะ ราคา 79,000 บาทค่ะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าวิทยุใช้งานได้นะคะ รถทรงสวยๆ สภาพสวยงามตามรูปเลยนะคะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานเลยค่ะ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดังค่ะ ความร้อนไม่มีปัญหานะคะ เลขเครื่องเลขตัวถัง ตรงตามเล่มเลยค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ รถสวยๆ จบๆ นะคะ ราคา 79,000 บาท ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่พุทธมณฑลสาย 4 อ้อมน้อย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรและ ID LINE ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ